ฉันชื่อว่า ice หรือชื่อจริงเรียกเด็กหญิงสุธิดาพูลสวัสดิ์ก็ได้ อันนี้นานๆทีจะมาตอบนะเนี่ย เกิดวันที่ 11 เมษายน พศ 2557 ปัจจุบันก็อายุ 10 ขวบนี่แหละ กรุ๊ปเลือดโอ ส่วนสูง 142 43 44ละมั้งไม่ได้ไปตรวจนะส่วนน้ำหนักอันนี้ก็จำไม่ได้นะ น่าจะ 29 ไม่ก็ 30 แล้วล่ะปัจจุบันอะนะ ส่วนนี่ก็ลูกตาฉันเนี่ยก็จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ
โอ๊ยเลิกเบียวได้ปะ คือแบบชีวิตจริงมันก็ไม่มีลูกตาพิเศษอยู่แล้วปะไม่มีพลังพิเศษอยู่แล้วแล้วแกจะมาทำอะไร
โอ้ยอีเวนี่ รู้ปะเนี่ยนี่มันคือโลกกาชาเว้ย คือแบบมันจะมีลูกตาวิเศษมีพลังวิเศษมันก็เรื่องของเราอยู่แล้วปะก็รู้อยู่แล้วว่าในชีวิตจริงอะมันก็ไม่มีพลังวิเศษไม่มีอะไรพิเศษอยู่แล้ว แต่ว่าฉันอันนี้ก็เป็นความคิดของฉันไง ถ้าเบียวก็ไม่ดูช่องอื่นค่ะไม่ใช่ช่องนี้ค่ะ ไปอีเวนแล้ววิธีการที่เราจะทำอะไรมันก็เรื่องของเราปะแล้วคนมีสิทธิ์อะไรที่มาสั่งเราอะแล้วมันก็ช่องของเราปะเราจะทำอะไรเราจะลงคลิปอะไรมันก็เรื่องของเราแล้วคนไม่มีสิทธิ์มาสั่งนั้นนะคะ ตามนั้นคือจบค่ะ กลับมาที่เรื่องลูกตาของเราต่อนะคะ ลูกตาของเราในเกมกาชาไลฟ์เนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือสามารถมองเห็นทะลุกำแพงได้ แต่ว่าถ้าใช้เยอะเกินไปเนี่ยอาจจะมีน้ำหนองหรืออะไรที่มันแหยะๆหรือเลือดออกมาจากตานะคะทำให้อย่างคนอย่างเราที่ใช้เนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบใช้สักเท่าไหร่ ส่วนตรงชุดของเราอันนี้ทุกคนน่าจะมองออกกันหมดแล้วแหละ มันคือชุดนักเรียนนะคะ ส่วน รองเท้าเนี่ยก็จะเป็นรองเท้าที่ใส่แบบยาวๆ แล้วก็ไม่มีแจมๆสีดำเข้ามาด้วย เพราะมันก็สอดคล้องกับชีวิตจริงค่ะ ชีวิตจริงเราก็ไม่ได้ใส่ถุงเท้าที่มันมีสีดำๆแจมๆมาด้วย เราใส่ที่เป็นถุงเท้าที่เป็นสีขาวล้วนนะคะ ต่อไปก็เป็นตรงถุงมือ ถุงมือที่มีผ้าพันแผลปิดไว้อยู่ นั่นก็สอดคล้องกับในชีวิตจริงเราเหมือนกันค่ะ ในชีวิตจริงเนี่ย เราเป็นคนที่ชอบทำอะไรแล้วจะบาดเจ็บตรงมือตลอด ส่วนนี้ก็เป็นตัวละครเราแบบเต็มตัวนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปก็เป็นทรงผมจริงๆเราเป็นคนผมสั้นนะคะ แต่ว่าที่ตัวละครผมดูยาวแล้วก็มัดผมเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าจินตนาการของเรานะคะ แต่ว่าถ้าในชีวิตจริงทรงผมเราก็จะเป็นแบบนี้ เอาจริงๆก็เพราะว่าน่าจะกรรมพันธุ์นั่นแหละค่ะ เพราะว่าแม่เราเนี่ยเป็นคนที่ผมดูสีเทามากกว่าสีดำ ก็มันก็เลยส่งถ่ายออกมาที่เราล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็มาที่โซนของนิสัยและความชอบของเรานั่นเองค่ะ วู้ก็นิสัยเราก็ไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะบอกว่าเราเบียวไหม แต่ว่ามันเป็นนิสัยจริงๆของเรา โปรดกรุณาอย่าบอกว่าเราเบียวเลยนะคะ ขอร้อง เอาจริงๆเราเป็นคนที่ชอบเรียนแล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงเรื่องความรัก เรียกง่ายๆก็ไม่ค่อยชอบความรักเลยค่ะ คิดว่าความรักในวัยเรียนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระเกินไป ไม่อยากเข้าถึงมันสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ง่วงนอนตลอดเวลา แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะตลอดเวลาขนาดนั้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยชอบ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าทุเรียนนั่นเองค่ะ คือเราเป็นคนที่ไม่ชอบทุเรียนเป็นอย่างมาก แล้วก็กลิ่นของรถด้วยค่ะ ซึ่งเราเป็นคนเมารถนะคะ และเราก็ไม่ชอบอาหารหรืออะไรที่มีส่วนผสมของทุเรียนหรือมีกลิ่นของทุเรียน และก็อาหารที่ทำด้วยเป็ดค่ะ ส่วนอาหารที่ชอบหรือของที่ชอบเนี่ย สัตว์ที่เราชอบนั่นก็คือเป็ดนั่นเองค่ะ มันก็คือเหตุผลที่เราไม่กินเป็ดนะ แล้วก็ส่วนเพศที่ชอบเนี่ย ก็ชอบเพศทั้งหญิงทั้งชายทั้งเกย์ทั้งทอมก็ชอบหมดเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าถึงแม้จะชอบทุกเพศ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะรักตอนนี้เลยนะคะ ส่วนธงของเราก็เป็นธงนี้เลยค่ะ ส่วนเรื่องเกมที่ชอบและอนิเมะที่ชอบ เราชอบอนิเมะ Blue Lock และก็เกมที่ชอบพืช vs Zombie ค่ะ ต่อไปก็เป็นพลังและความสามารถของเรานั่นเอง พลังที่ 1 สามารถลอยตัวได้ แต่ว่าก็มีขีดจำกัดเช่นเดียวกัน เช่น สูงที่สุดที่สามารถลอยตัวได้นั่นก็คือบ้านสองชั้นค่ะ พลังที่ 2 สามารถสร้าง OC ได้ วงเล็บกี่ตัวก็ได้ เฮ้ยเบื่อจังเลยอยากสร้าง OC ใหม่ ค่อยดีขึ้นหน่อย
นี่ฉันต้องออกจากโรงเรียนเพื่อมาที่นี่เนี่ยนะ
พลังที่ 3 สามารถขยายตัวหดตัวลงได้ แต่มีเงื่อนไขอยู่นั่นก็คือ สูงสุดที่สามารถขยายได้นั่นก็คือ 185 และเล็กสุดที่สามารถหดได้นั่นก็คือ 125 4 สามารถใช้พลังธาตุได้ นั่นก็คือพลังไฟ พลังลม พลังน้ำ พลังดิน และพลังการสร้างความว่างเปล่าค่ะ ความว่างเปล่านั่นก็คือการสร้างความว่างเปล่าเพื่อที่จะรองรับ OC นั่นเองค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีแค่เราที่สามารถทำได้นะ ยังมีตัวละครลับอยู่ตัวละครหนึ่งแต่ขอไม่บอกแล้วกัน และพลังสุดท้ายนั่นก็คือ พลังโปรแกรมนั่นเองค่ะ พลังโปรแกรมก็คือเราสามารถเพิ่มพลังและลดพลังของ OC เราได้ เมื่อเวลาที่โทรศัพท์เราหาย หรือใช้เป็นของสำรองนั่นเองค่ะ แต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่เหมือนกันนะคะ คือถ้าเราจะลดพลัง เราก็สามารถลดได้โดยที่ไม่มีเครื่องสังเวย แต่ว่าถ้ามีพลัง หรือจะเพิ่มพลังต้องมีเครื่องสังเวยหนึ่งอย่าง วงเล็บต้องเป็นสิ่งมีชีวิตด้วย ประวัติเราในเกมกาชาไลฟ์คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ